ท่านพี่น้องครับ เมื่อวานนี้พลเอกประยุทธ์จัดงานถามมาตอบไป ใช้งบประมาณในการจัดงาน ค่าเช่าสถานที่ค่ารับรองเพื่อที่จะเอาคนมาฟัง รายการถามมาตอบไป ใช้เงินภาษีของพี่น้องประชาชนไป 30 ล้านบาท กลายเป็นว่าคนก็ไม่มาฟัง ถามก็ไม่ถาม ประยุทธ์พูดคนเดียว แล้วประยุทธ์ก็บอกว่าก่อนที่จะเข้ามารัฐประหาร ประชาชนไม่มีความสุข อาจจะใช่ครับ แต่พอประยุทธ์รัฐประหารยึดอำนาจในวันที่ 22 พฤษภาคม 2557 ตั้งแต่วันนั้นล่ะครับ ประชาชนนอกจากจะไม่มีความสุขแล้ว ยังมีแต่ทุกข์ เพราะไร้ความหวัง ไร้อนาคต วันนี้ยังไม่รู้ว่าจะอยู่อย่างไร อาหารมื้อข้างหน้าจะเอาเงินไหนไปซื้อ ไปหามารับประทาน ประยุทธ์ไม่เดือดร้อนนี่ครับ อยู่บ้านหลวง น้ำไฟฟรี เติมน้ำมันฟรี แต่วันนี้ประยุทธ์ยังอยากจะไปต่อ ขอเถอะครับ อย่าไปต่อเลย สงสารบ้านเมือง สงสารประชาชน จะอยู่ต่อจนประเทศชิบหายวายป่วงไปหมดเหรอ คุณประยุทธ์จันทร์โอชา